ดอกไม้ให้เข้าไปใน
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วไม่เข้ากับหน้าตาผมเลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาแค่ intro ก็พอนะครับหลังจากนี้ก็หายละ
แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ด Zhevass ลด หนึ่งร้อย บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
โอเค คลิปวันนี้จะเป็นยังไงปะ
อือหือ จะโชว์อะไร โอ้ เรียบร้อย <laughs> อย่าหาทำเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าเขาโดนจับหรือเปล่า ผมว่าไม่รอดว่ะ โอเค มาอีกแล้ว ทำไมวันนี้คลิปหมามาเยอะจัง เพิ่งมาสองคลิปเอง อย่าเพิ่งบ่น โอเค ตะกี้รู้จักกัน อ่ารักกัน หมาไม่กัด โอเค ทำท่าเหมือนจะวิ่งไล่อยู่นะตะกี้ โอเค รู้จักกันไม่กัด โอเค เพิ่งอ๋ออ่า เรียบร้อย อืม อืม โอเค เจ้านายสั่ง ให้หยุด ยากมากนะครับ ที่จะเทรนหมาให้ได้แบบนี้ ปกติแล้วแม่งกัดยับจริงๆ <laughs> แล้วมันไม่ปล่อยง่ายๆด้วย เออผมดูได้ไหมเนี่ย นี่มันดากเลยนะ แล้วทำไมเพลงเหมือนหมอลำวะ อ่า มีการสังเกตการ อีกรอบได้ไหม ขอขอขอ เออเหมือนเพลงหมอลำเลยอ่ะ หลับตาเออ ความจริงผมว่าเขามองอยู่แหละ อืม คืออะไรแล้วทำอะไรกันก่อน โยนดอกไม้ให้เข้าไปใน โอเค overweight นี่ครับ สะพานมันรับน้ำหนักไม่ไหว ยังไงวะเนี่ย โอ เค จะกระโดดเหรอ อือหือ น่าจะไปอยู่ Next the Peeping Level นะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้นะครับ Reddit แม่งจำกัด Next the Peeping Level เป็นกลุ่มกลุ่มลับแล้วนะครับ คนทั่วไปเขารู้ไม่ได้ อืม อืม Lion King เพลง Lion King เลยนี่หว่า โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย Lion King เลย เฮ้ยอันนี้ยังเด็ดใครเคยดู Lion King นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าจะแปลกใจ คุณไม่เด็กแล้ว น่าจะเกิดเรื่องพี่เลนพี่เลนขึ้น หนักสุดคือล่วงลงไปข้างล่างทั้งหมด ไม่ใช่ล่วงแต่จะ โอเค ยังไงนี่
There you go, Eric.
ยังไงนี่จะกระโดดไหม
One foot back.
หรือว่าจะแค่หา หาที่โพส หาที่โพสถ่ายรูป ผมว่าโดดแน่เลยว่ะ
You got this.
อ้าย เออ อ้าว Congratulations man โอเค That is awesome. Good job man. เสียวชิบหาย กลัวจะลงคลิปไม่ได้ <laughs> ผมว่าหลายๆอย่างน่าจะไปอยู่ Next the Peeping Level นะ เนี่ยดูแค่ ตามแนวตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นคนพยายามโหนอะไรสักอย่างแล้วก็ลงมาใส่กางเกง มึงไปอยู่ Next the Peeping Level ใช่ไหม เอ๊ะ หรือผมจะเป็นคนคัดเอง ไม่ต้องดู subreddit แบบว่าอะไรอยากไปอยู่ Next the Peeping Level อะไรแบบนี้นะครับอ่าตำรวจไม่น่าจะทำเธอแบบนั้นไม่เห็นต้องทำเธอแบบนั้น
Pardon me?
อขอโทษนะครับ อืมแล้ว ก็อ่าให้ใบสั่งนะครับ
You didn't think we gave pretty girls You're absolutely right. We don't. Sign here.
เอ่อพอเห็นผู้หญิงสวยแล้วก็ ไม่ให้ใบสั่งเลย อะไรวะเนี่ย ผมว่าคนส่งคนเดียวกันแน่เลยวะเนี่ย Someone found it อ่า I'm dead ถ้ามีคนเจอกูตายยังไง อืม อายนะครับ ผมมีเรื่องน่าอายมากกว่านี้อีกไม่ใช่ของผมนะ หรือของกูวะเอ่อ ของผมในฐานะคนขับรถนะครับฟิล์มกระจกผมข้างหน้ามันจะสว่างแต่ตรงกระจกข้างอะมันจะค่อนข้างมืดนะครับ มีนักเรียนมา ลิปสติก แล้วผมเลื่อนกระจกลง <laughs> โอ้ เฮ้ย อือหือ เฮ้ย แบบนี้ไปอยู่วันศุกร์ได้นะ วันอังคารก็ไม่ได้เนี่ยเพราะวันอังคารเราจะดูคลิปผีที่มันเฟกแต่วันศุกร์เราดูเอากลัวแล้วอันนี้มันทั้งจริงไม่ได้เฟก แล้วก็น่ากลัว ไปอยู่วันศุกร์ แล้วกูจะสั่งเขาทำไมเนี่ยกูไม่ใช่เจ้าของ Reddit ซะหน่อย
Okay, so if I pour these both on your head, I'll give you twenty dollars, okay?
อือฮึ
Why? Why, Grady? Grady, what the fuck was the point of that? What the fuck?
อันนี้กวนนะครับ บอกว่า จะให้ยี่สิบเหรียญนะครับถ้าเทน้ำใส่หัวสองแก้ว แล้วพี่แกแม่งเทแก้วเดียวแล้วเดินหนี
Why? Why, Grady?
ผมว่าคนนี้น่าจะขยันส่ง Reddit นะเนี่ย
Dad, okay, seriously. I was literally trying to answer a question and mind the gap. It's not that serious. Oh, yes, I still want a cat, but that's got nothing to...
อ
Dad,
ื
seriously, stop!
มโอเคผม get ละ
Seriously!
ต้องต้องต้องอ่าอ่าบังอีก เขาบอกว่านะครับเมื่อลูกสาวอยากได้แมวแล้วพ่อก็ทำตัวเป็นแมวให้ดู อืม เปิดน้ำอีกอืม เนี่ย ถ้าได้แมวก็จะเป็นแบบนี้ทำไมคลิปวันนี้ดากเยอะจังวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงก่อน อืม โอเค มันเมบีเราไม่รู้นะครับมันอาจจะเป็นคน Holy shit holy fuck กันเลยทีเดียว อืม โอเคฉลามจริงซะงั้น เท่าที่เคยทำรายการมานะครับผมเคยทำเกี่ยวกับพวกฉลามพวกปิรันย่าอะไรแบบนี้อยู่ฉลามกับปิรันย่ามีจุดร่วมกันอยู่คล้ายๆกันก็คือ มันจะไม่กัดใครพร่ำเพรื่อไม่กัดอะไรพร่ำเพรื่อนะครับมันจะกัดแค่หนึ่งมันสงสัย ว่ามันคืออะไรเป็นหนึ่งเหตุผลที่ฉลามเนี่ยไปกัดคนเล่น surfboard นี่ สองมันได้กินเลือด เหมือนปิรันย่า ทั้งคู่เลยถ้าได้กินเลือดนะครับ คลั่งแล้วก็ไล่กัด ฉลามเนี่ยน่าจะฆ่าคนน้อยกว่ายุงซะอีก อันนี้ผมพูดจริงไม่ได้ล้อเล่น อีกสักอัน อ่าหมาอีกแล้ววันนี้หมามาเยอะเป็นพิเศษแฮะ ผมคิดถึงไอ้โบ้เลยวะ แบบเดียวกันเลยเสียงหายใจแบบนี้อืมอืม โอเค แล้วไอ้ ไอ้ข้างหลังมึงทำอะไร คิดถึงไอ้โบ้เลยเนี่ย เฮ้ย จ้า โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้